กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านเนี่ยยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมอยู่ผมนะผ่าพิภพไททันเวอร์ชันใหม่ล่าสุดมาแล้วของค่าย เอ็กซ์ เซเว่น เกมนะเพิ่งเซิร์ฟเปิดตอนสามโมงเช้านี่ครับ ผมก็นั่งรอตั้งนานเนี่ยก่อนจะไปดูเกมนะใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านไปท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยโทษท็อปอัพมีทุกเกมเป็นทางเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมใน store ไทยใหญ่มีหมดทุกเกมไม่ว่าจะเป็นวิทยุนิเบฟเซโซคาบาพับจีฟรีไฟอาร์วีมิชชั่นวันฮงไคเซโรเกนชินอิมแพคจักรวาลและรถทุกเวอร์ชันนะสำหรับทุกเวอร์ชันฝากทดสอบเซเว่นไนท์รับเติมทุกแพ็คนะแพ็คเล็กแพ็คใหญ่แพ็คกลางแพ็คเด้งใช้เพียงแค่ ไอ ดี พาในการเติมเท่านั้นเองนะไปดูที่เว็บไซต์หลักเรารับเติมเกมอะไรบ้างนะครับ โอ ท็อปอัพ ดอท คอม นะมีแพ็คเกมบอลต่างๆเยอะแยะมากมายนะอีกเยอะแยะมากมายเพียบเลยนะฮะแล้วก็ดูเพจนะเพจเราลงโปรโมชั่นด้วยทุกวันนะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยทุกโอ ท็อปอัพ และแอดเฟซบุ๊กเว็บไซต์ตามนี้ลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการ refund แน่นอนนะฮะมาครับเปิดแล้วครับผมไม่รอช้ามีภาษาอังกฤษด้วยนะเดี๋ยวผมดูก่อนว่าภาษาไทยมีไหม Translation จึ๊กเขาให้เนี่ยโอ้เฮ้ยมีไทยครับผมมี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 ครับมีนี่เลยกะรอ stream ก็มาจนได้นะสามโมงตรงเป๊ะเลยนะเนี่ยเปลี่ยนตามผมเลยนะภาษาไทยเดี๋ยวเราไปลุยกันใน stream ต่อนะเดี๋ยวนะต้องกดปุ่มนี้ไปด้วยเฮ้ยเซิร์ฟเต็มไปขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยเปลี่ยนเซิร์ฟครับปีอิสระเต็มแล้วเผลอแป๊บเดียวเนี่ย <laughs> อะไรวะเกมเปิดสามโมงเช้านะเผลอแป๊บเดียวเซิร์ฟหนึ่งเต็มแล้วนะแดงเถือกเลยนี่ครับผมก็ไม่เคยเล่นนะเปี้ยงนะหนึ่งดอกนี่ภาษาไทยเต็มเต็มนะนี่ใส่อุปกรณ์ง่ายๆครับอันนี้ภาษาไทยน่าจะเกือบโอ้โหร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะนะไม่รู้ใครเก่งบ้างนะเอาตัวทองไว้ก่อนก็แจกอยู่สามตัวครับจัดตำแหน่งไปก่อนนะครับผม <laughs> ตัวอะไรวะเนี่ย ผมก็ไม่เคยดูการ์ตูนเรื่องนี้นะ ยังไงฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ นี่เราเก่งอยู่ตัวเดียวนะตัวนี้ตัวทองด้วย บอกเลยห้ามพลาด แล้วดูทรงเหมือนจะแจกเยอะด้วย ปรับความเร็วได้นะ เดี๋ยวผมปรับให้ดูก่อน สักสี่กำลังดีนะ นี่สักสี่กำลังดี เกมมันช้าไปนะครับ โอ้โหภาพสวยนะ เดี๋ยวรอให้เลิกสอนนะมันจะแจกอะไรเยอะไหมนะ ก็มีแต่ตัวแจกฟ้าม่วงทอง นี่ถ้ามันคูณสองได้แล้วก็ เราก็ปรับลงมาสามก็ได้ครับ เดี๋ยวลองให้มันเลือกสอนก่อนนะ ไม่รู้ว่ามีตัวอะไรบ้าง แต่ตัวสัตว์ตัวนี้ผมแม่ง ไม่ค่อยชอบเลยตัวมันตัวแปลกๆนะ ใครชอบหนังการ์ตูนเรื่องนี้ก็ไม่ควรพลาดนะครับ จัดไปได้เลย ลิงก์ใต้คลิปกดแสดงเพิ่มเติมด้วยนะ ไปยังใครไม่รู้มาช่วย นี่ฮะ ช่วยตะโกนนะฮะ ไม่รู้ใคร ตัวแจกหรือเปล่า เอาละครับ เปิดกระชาแล้วครับ สิบใบฟรี ตัวแรกนะฮะ ตัวแจกหรือเปล่า อ้าว จอเหลืองเลย เชิงจะตัวดีฮะ จอเหลือง อ๋อ ไอตัวนี้นี่หว่าที่มันตะโกนเรียกเราตะกี้ อามิน ยาลูเลสนะฮะ หน่วยฝึกฝน ไม่รู้อะไรนะ ปีกสีฟ้า สายอะไรวะ สายเวทเหรอ ตัวแจกครับผมไม่ใช่ตัวไอ้นั่นเนาะ เชิงเท่นะครับผม เฮ้ยมันภาษาไทยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะเนี่ย ไม่ร้อยแล้วครับ มีภาษาจีนขั้นแล้วเนี่ย ไอชิบหายชื่อผมผิดระเบียบ เฮ้ย โอ้โห กลายเป็นเอ็มตุกาไปเลยนะ โอ้โหบอกเลยว่าภาพสวยยังไม่ปรับนะ เนี่ยครับ จัดรูปแบบครบทุกตัว ดาร์ชนี่ นี่ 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 ตัวเหมือนกันเยอะอยู่นะ มาแล้วแก๊งเราหกคนเนี่ยปราบยักษ์ไททันนะ เอาวันนี้เป็นยิงปืนนะ ไล่หัวทองไปยืนแนวหน้าซะด้วย เฮ้ย เป็นสายซับครับหัวทอง เด้งเลือดนะฮะ ของแท้นะฮะ เด้งเลือดครับ อ๋อ ตกใจหมด <laughs> ไม่เคยเล่นฮะ เงงงงงนะ แต่มันก็ยังไม่ให้เราดันเวลเท่าไหร่นะ มีสคริปต์ข้ามด้วย แต่ยังไม่ได้ตรง สี่ขีดสามสิบ นะฮะ ใครชอบแนว turn-based โหลดมาได้เลย ไม่ต้อง รีรอนะครับ เดี๋ยวโค้ดแจกแอบดูก่อน ไอ้ย่าสามโค้ดสี่โค้ดนะฮะ สามโค้ด คูปองเติมมีไหมนะน่าจะมีอยู่นะ คูปองเติมมีครับผม ไม่รู้มันแจกตอนไหนนะ ก็รับๆดูแล้วกันนะท่าน เล่นไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวมันมีแจกอยู่แล้วนะ แล้วก็เอาไปหย่อนเติมเรื่อยๆ นี่ลองดูนะ โชว์เขาให้ ยังครับ เราต้องรับคูปองเติมก่อน เออ เพราะเราต้องเติมอีก กี่บาทปะเนี่ย เจ็ดสิบเอ็ดบาทอันนี้ ถ้าฟรีมันจะให้รับฟรีก่อนนะครับผม ค่อยมา มาเติมแพ็คเด้งเอา อันนี้ล่ะ ไม่ได้ ไม่รู้มันแจกตรงไหนแล้วต้องรับ เรื่อยๆครับนี่รางวัลออนไลน์นะ เรื่อยๆครับเดี๋ยวมันก็คงจะ เถอเด้งมาให้เรารับแหละมั้ง รับแล้วก็ไปเติมนะ แพ็กเด้งจำไว้เลย ได้ใช้แน่ เดี๋ยวได้หัวทองมาเลยเป็นสายซับ ไปไปก่อนนะผม เดี๋ยวมันจะแจกมันก็จะเด้งแจกเอง หรือไม่เราก็ต้องไปรับข้างนอกนะ มันก็ยังไม่ให้เราอัพเวลเลยนะนะเออ ผมก็น่ามึนมาเรื่อยๆนะ สาวกอนิเมะเกมนี้ห้ามพลาดจัดไป ลืมดู skill เนาะก็เล่นง่ายๆเลยครับมีสกง skill แล้วก็น่าจะ สบายๆสำหรับ คนชอบผ่าพิภพไททัน นี่มี quest ด้วยนะครับ แจกไหมสิบใบ ต้องทำตรงนี้ให้หมดนะฮะถึงจะแจก แต่เรารอใส่โค้ดอย่างเดียวนะ เดี๋ยวเรามาเลิกสอนก่อนนะครับมันโอ้โหมันเลิกสอนนานจัง ดูที่ผมจะได้ตัวเทพไหม นี่ครับ หัวทอง ต้องเก็บไว้นะครับ อันนี้ห้ามหิว โอเค เลิกสอนยังไงน้อง พอละมั้งเนี่ย อีเวนต์เช็คอินฮะ ตามนี้ แจกวันที่สองวันที่แปดทำดาวได้ถ้าแสงใช่ไหม น่าจะแสงนะ มีสองใบกระชานะผม ไม่ใส่ใจ ใส่ใจไอ้คูปองเด้งเนี่ย บางทีมันก็เป็นแจกคูปอง เอาไว้เติมบางทีเป็นคูปองลดราคาอะไรอย่างเงี้ยมันหลายอย่างปัจจัย บางทีก็เป็นคูปองฟรีนะครับ ให้เราเติมได้เลย แต่อันนี้เหมือนจะเป็น แจกแพ็ค ส่วนลดมากกว่านะ นะไม่เป็นไรครับ เดี๋ยว นี่ครับรหัสแรกรับอยู่ตรงนี้ฟันเฟือง โอ้โหปรับให้สูงสุดไปเลยครับผม นี่ปรับให้ภาพสูงสุดไปเลย ดนตรีปิดภาษาก็เรียบร้อยแล้ว เปลี่ยนแล้วนะ ใส่ตามผมเลยนะครับนี่ gift code นะเลือกทั้งหมดข้างล่าง นี่ปึ๊บใช้โอ้ง่ายมาก หกหกเจ็ดเจ็ดแปดแปดนะครับ แจกสองใบเนี่ยเวลาเกมใหม่ๆมันชอบแจกน้อยค่ายเนี่ย เวลาเกมเก่าๆแม่งแจกโคตรเยอะนะโอ้โหอย่าบอก แจกผมกระติดนึงนะฮะ กี่ใบวะเนี่ย ห้าใบ การกินอาหารขั้นสูงทั่วไป โอ้ เหลือเชื่อนะฮะ ต้องมาเปิดทีละใบนะผม โอ้เกมมันใหม่ครับแจกน้อยเกินแล้วแม่งดูอะ กว่าจะเปิดกระชาได้ก็โคตรนานนะฮะ เซิร์ฟเต็มใบมาก วิ ต้องดูอย่างนี้ตลอดเลยเหรอ นี่นะโอ้โหตายแล้ว เดี๋ยวนะ กดข้ามแอนิเมชันได้โถเอ้ยเนี่ย ออกไม่สักตัว มาแล้วครับได้ห้าดาวด้วยนะฮะ สายซับอีกแล้วนะเปตาลาลูอะไรเนี่ย สายปีกอีกแล้ว <laughs> โคตรคุ้มเลยนะ เปิดทีละใบ นี่ผมลองดูก่อนนะตัวนี้ตัวนี้เอา เอา โอ้ skill เป็นภาษาจีนเต็มคาราเบลเลยนะ เหมือนจะเพิ่ม def นะฮะให้กับ เพื่อน เนี่ยไม่เขียนว่าสายสนับสนุนนะครับผม ห้ามพลาดมาลองดูได้ อุปกรณ์ใส่ไป นี่ตัวหลักเราไม่ควรพลาด อันนี้ก็ต้องยี่สิบนะฮะ เอาให้ skill สองเปิดพอนะฮะ เดี๋ยวจะเก่งกันไปมี reset ตัวละครนะวงกลมๆนะเนี่ยลูกศรวนวนกันนะ อ่านะ ตัวอื่นช่างมันนะ เอาลุงด้วยเราไม่มีตัวนะครับ เอาลุงด้วย อ่าลุงไปหน่อยนะสักสิบ กับน้องคนนี้ ดาบเท่ดีเอาไว้ก่อน นี่แค่นี้ครับผม เทพเลยช่วงแรก คลิกเดียว นี่นี่กลายไปยืนหน้าได้ไงวะ เอานี่ไปยืนหน้าครับผม นี่ตัวใหม่ถือกระเป๋าพยาบาลนะครับ ช่วยรักษาให้กับ โอ้โหพออัพเวลไอ้นี่ ไอ้ตัวพระเอกเก่งเลยอะ <laughs> เดี๋ยวนะเราปรับเสียงแล้ว เพิ่มเสียงให้มัน มีความเร้าใจหน่อย อื้อหือหมดเลย เสียงพากย์เอาเรื่องครับงานดีมากนะครับ สาวกอนิเมะเรื่องนี้ไม่ควรพลาดเนี่ย บอกเลย เลยไม่ได้เห็น skill ตัวนี้เลยวะ ตัวใหม่ผมนะ เดี๋ยวคงจะมีโหมดนู้นนะครับกิวนะหอคอย นู่นนี่นั่นอีกเยอะไปหมดนะ มีเรื่องมีราวเยอะ เฮ้ย เราเบ่งพลังแปลงร่างเหรอ เฮ้ย เราเบ่งพลังแปลงร่างเป็นยักษ์ที่กี้อาจารย์เห็นไหม เออผมก็ไม่เคยเห็นมันแปลงร่างนะ ศัตรูมีแต่ตัวประหลาดนะ เป็นยักษ์ นี่ครับเล่นเพลินๆนะสบายๆ ตัวไหนเก่งบ้างไม่รู้นะเพราะเกมมันเพิ่งเปิดเซิร์ฟเวอร์ด้วยแจกน้อยด้วยนะท่าน อืมฟรีปะเนี่ยรับได้เปล่า โอ้ไม่ได้นะ บอกแล้วไอ้เกมแนวเนี้ย ของใคร เอ็กซ์ เซเว่น เกมถ้า ถ้ามันใหม่ใหม่ๆปุ๊บมันชอบแจกน้อย นี่ติด top server ด้วยเป็นไงล่ะ นี่กิจกรรมอีเวนต์นะครับ โอ้โหไม่มีภาษาไทยเลยดีนะมีภาษาอังกฤษข้างล่างเนี่ย นี่รับ รับไป รับไม่ได้ไม่เป็นไรนะ รับได้ครับกด skip ข้าม นี่มีให้สู้กับอ่ามาแล้วขวัญใจสิบใบนะครับโอ้โหได้จากตรงนี้นี่เอง อีเวนต์นะครับผม นี่อันนี้สู้ได้ไม่เป็นไร เฮ้ยมันแปลงร่างต่อเราตายเลยว่ะท่าน อันนี้เดี๋ยวค่อยมาตีก็ได้ครับโอ้โหแม่งหัวจัดเลย อ๋อมีการเอาตัวนี้ด้วยนะครับสรรหาคัด คัดสรรหานะครับเสียเพชร เพื่อเอาตัวอันนี้เลยนะของดี ทำดาวซ้ำ เติมได้ไหมเนี่ย โอ้โห คูปองเติมไม่รู้อยู่ไหนเนี่ย ส่วนลบสุดคุ้ม โอ้ไม่ใช่แล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวรอเล่นไปเรื่อยๆครับมันอาจจะแจกตอนเวลนี้เวลนี้นะครับพอแจกแล้วท่านก็ลองเติมดูแล้วกันนะ เหมือนเกมไอ้ Black Clover Idle นะ เติมจนเมื่อยมือ ผมขอเปิดอันนี้แล้วกันนะ มีขั้นสูงกว่าทั่วไป ฮะ
巨人から土地を奪還して
มาเลยครับธนูอีกตัวหนึ่งครับ
いっぱいお肉を食べるんです。
อืม โหดเลยกูงานนี้ กะว่าจะไม่เอาพวกนี้แล้วโหดเลยตอนนี้
獲物を奪うのに
เอาแดงด้วย
作法なんていらないんですよ。
อันนี้เชิงจะแรงว่ะ เอาครับผม ไม่ยาก จัดให้ อีเวนต์จำกัดเลเวล รับให้หมดนะแดงๆครับผมภาษาไทยก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ มายังของเรา นี่ครับของผมเฮ้ยธนูนี่ไงอยู่เนี่ยขวามือ โอ้ติดเลือดไหลด้วย อืมไม่เอาหัว headbutt เรียบน่าเล่นมากมีบงมีบอสด้วยนะครับตัวใหญ่ๆ นี่มีแนวลงเรื่อง ก็ลองมาเล่นดูนะเพิ่งเปิดสามโมงเช้านะ เซิร์ฟเวอร์ไหลเป็นน้ำเลยท่าน รอต่อเซิร์ฟแล้วกันนะ ไม่เกลือนะแจกน้อยอยู่เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ